สาวร้อยเอ็ด Lifestyle Channel นะคะพ้อกันตอนแลงจากบ่เคยบ่ได้ไลฟ์สดนานมาก Excuse me กินข้าวแลงแล้วนะคะ ตอนนี้6โมงจะ30แล้วนะคะ แม่บ้านมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังนะคะ วันนี้นะคะแม่บ้านได้ฉีดวัคซีนโควิดแล้วนะคะ เย้ <laughs> มื้อนี้กะวันนี้วันจันทร์นะคะเมื่อคืนแม่บ้านเฮ็ดงานวันอาทิตย์ก็เลยพอดี มีเพื่อนที่เขาจะหม้องทำงานล่ะ เขาเลยมาบอกสู่ฟังว่าเขาไปฉีดวัคซีนโควิดมาแม่บ้านเลยถามว่าเธอต้องถ่าอีเมลบ่เพราะว่าแม่บ้านเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลที่แม่บ้านเว้าสู่ฟังหลายๆเทื่อเนาะ เขาเลยว่าบ่ต้องไปไปเขาเอิ้น drop off เนาะก็เลยว่าไปเข้าคิวท่าฉีดวัคซีนเลย แม่บ้านก็เลยไปถามว่ามันอยู่หม้องใดจั่งซั้นจั่งซี้นะแม่บ้านก็เลยไปเข้าคิวท่าเลิกงาน8โมงเช้าก็ไปเข้าคิวฝนก็ตก โอ้ยหนาวว่าซั้นนี่ เขาเริ่มทำการ preparing เขาเริ่มทำการประมาณ7โมงเช้าแต่ว่าเขาเปิดประตูที่ว่าให้คนเข้าไปนี่ประมาณ8โมงครึ่งนะคะแม่บ้านก็ไปท่าจนฮอด ก่อนหน้าแม่บ้านสิเข้าไปเขามันสิเป็นตึกเนาะเป็นตึกเป็นอาคาร มีประมาณอยู่ประมาณ50คน อยู่ข้างหน้าแม่บ้านไปนี่ล่ะก็ไปยืนท่าเนาะฝนก็ตกหนาวก็หนาวก็บ่มีแต่เราดอกแต่ใครอยู่ สวัสดีนะคะ จิราพรนะคะ สวัสดีนะคะ จิราพร <laughs> ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะกับตอนแรกว่าสิอัดคลิปวิดีโอล่ะขี้คร้านอัดคลิปเว้าสดเลยดีกว่าจั่งซี้นะ ก็ไปเข้าคิวเนาะฝนก็ตกประมาณ50คนอยู่ต่อหน้าหลังจากนั้นก็มีต่อแถวหลังแม่บ้านไปบักยาวหนึ่งตอนแรกแม่บ้านก็ว่ามันอยู่ไสอั่นหมู่ที่เขาทำงานอยู่หั้นที่ว่าเพื่อนร่วมงานล่ะก็บ่ได้แม่นว่าหมู่แท้อันนี้ดอก เขาบอกว่าเธอสังเกตง่ายๆเลยคิวว่าซั่นคิวรอรับวัคซีนหลายคักว่าซั่นแม่บ้านไปแม่บ้านฟ้าวไปว่าซั่นย้านบ่ทันเขาก็พอเข้าไปในตึกแล้วเขาก็สิกรอกฟอร์ม เขาก็สิให้ฟอร์มเรามากรอก วันเดือนปีเกิดชื่อบ้านเลขที่mobile phone เพราะว่าฉีดวัคซีนนี่นะคะได้ฉีดสองครั้ง อันนี้แม่บ้านฉีดครั้งแรกนะคะ เพราะว่าวัคซีนโควิดเขาให้ฉีดสองเทื่อ เทื่อแรกก็กระตุ้น เทื่อสองก็ complete เรียบร้อยจั่งซี้นะ เดี๋ยวแม่บ้านเอาอันนี้ให้เบิ่งก่อน มีการ์ดด้วยนะคะ มันอาจสิกลับหัวกลับหางเนาะ อันนี้ที่บอกมื้อวันเดือน อันที่ว่าไปฉีด แล้วก็วัคซีนตัวใดที่เราได้รับจั่งซี้นะ ฉีดครั้งแรก อันนี้ฉีดครั้งที่สอง ก็ประมาณอีก 21 มื้อนะคะ ถึงสิได้ไปฉีดครั้งที่สอง ก็พอเข้าไปแล้วก็ไปกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็สิมีฟอร์มให้เราว่า เราแพ้วัคซีน เราเคยฉีดแล้ว เราแพ้วัคซีนบ่ ท้องบ่ ได้กินยาอิหยังบ่ แบบว่าสิมีผลเอฟเฟกต์อิหยังที่เราสิฉีดวัคซีนบ่ แฮปปี้บ่ที่สิได้ฉีดยาจั่งซี้นะ ดีใจด้วยค่ะที่ได้วัคซีนแล้ว ที่บ้านยังไม่ได้เลย อยู่ทางไอร์แลนด์ทางเหนือครับ จ้า แม่บ้านก็ดีใจนี่ล่ะ <laughs> บาดนี้ ขอบคุณหลายๆ นะคะ บาดนี้หลังจากนั้นก็แป๊บเดียวนะคะ พอได้เข้าไปคิวแล้ว มันก็แป๊บเดียว เขาก็สิเบิ่ง เขาบอกว่าครั้งที่สองเขาสิส่งเมสเสจมารีมายทางโมบายโฟนเฮาดอกว่า เขาสิให้เฮาไปมื้อใดก็ไปรับครั้งที่สองนะคะ ก็มีผลข้างเคียง เขาก็มีใบให้อ่านเบิ่งนะคะว่า Packet leaf information จั่งซี้นะ information ข้อมูลสำหรับการรับวัคซีนของเฮาจั่งซี้นะ ว่าสิมีผล คันไปฉีดไปแล้วสิมีผลอิหยังแหน่บ่ เอฟเฟกต์เฮาจั่งซี้นะ เขาก็สิมีบอกว่า 1 ใน 10 ก็สิมีแบบว่าเจ็บหม่องแขนฉีด มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ว่าฉีดวัคซีนมันก็เจ็บแขน แม่บ้านก็ตอนนี้ก็เริ่มเจ็บแล้วว่าซั่นเถาะ สิเมื่อยว่าซั่น tiredness headache ปวดหัว muscle pain ปวดตามกล้ามเนื้อ chill หนาวสั่น joint pain ปวดตามข้อตามหยัง แล้วก็ fever มีไข้ ก็ตามธรรมดาแม่บ้านก็เคยฉีดฟลูแจ็บอยู่นะคะ แม่บ้านก็สิเจ็บแต่แขนนี่ล่ะ คันถามว่ามีผลเอฟเฟกต์แม่บ้านหลายบ่ ตอนที่ว่าฉีดฟีเวอร์ อันไข้หวัดใหญ่จั่งซี้ มันก็บ่มีหยังหลาย แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าหวังว่าสิบ่มีหยังหลายดอก ก็สิว่า แล้วก็ common คือสามัญที่คนสิเป็นไป 1 ใน 10 ว่าซั่น ที่มีผลกระทบก็คือว่าหม่องที่ฉีดอาจสิบวม แล้วก็สิมีเป็นแดงว่าซั่นเถาะ redness injection site คือว่าหม่องฉีดยาสิมีแดงๆ แล้วก็รู้สึกคลื่นไส้ คลื่นไส้อาเจียนจั่งซี้นะ แต่แม่บ้านก็บ่รู้สึกหยังนะ แล้วก็ uncommon 1 ใน 100 ที่ว่าไปฉีดมาแล้วสิเป็นอิหยังว่าซั่นเถาะ แขนใหญ่บวม ปวดแฮงหลาย feeling unwell จั่งซี้นะ แต่แม่บ้านก็คิดว่าแม่บ้านคือสิบ่เป็นหยังดอก ตัวยาที่แม่บ้านไปรับฉีดมื้อนี้นะคะ เป็นยาที่แบบที่เขาออกข่าวว่าต้องไปเก็บไว้ในไมนัส 60 นะบ่ นั่นล่ะที่แม่บ้านได้ฉีดตัวนั้นนะคะ ได้ฉีดตัวนั้น ต้องดีฟรอด หลอดหนึ่ง เขาหลอดน้อยๆ หลอดหนึ่งฉีดได้ห้าคนนะคะ อันเข็มน้อยๆ หนึ่งเข็ม เข็มฉีดยาบ่ฮอดรู้สึกตอนฉีด เข็มมันน้อยหลาย สิว่าบ่รู้สึกก็บ่แม่น มันก็บ่เจ็บแหม มันบ่เจ็บ เข็มมันน้อย เข็มน้อยกว่าเข็มฉีดวัคซีนฟลูแจ๊บอีก ฟลูแจ๊บเข็มยังใหญ่กว่านี้อยู่ <laughs> ฉีดแล้วก็เขาก็บอกว่าให้นั่งพักจัก 15 นาที เผื่อมีบางคนแบบรีแอค มีผลกระทบอิหยังจั่งซี้นะ แม่บ้านก็ไปนั่งพักคราวหนึ่ง แม่บ้านก็กลับมาบ้านนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ดีใจว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นฟรอนต์ไลน์ คือว่าเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล เฮาก็สิได้พ้อคนป่วย คันคนป่วยแล้วเขาเข้าโรงพยาบาล เขาค่อยมาพ้อเฮา เฮาก็ต้อง คันเฮามีภูมิคุ้มกันก่อนก็โอเคนะคะ แม่นบ่ เขาก็บ่ได้ว่าอันนี้ดอก แต่ว่าอันนี้ก็คือรอผล เพราะว่าอยู่อังกฤษมันก็คือว่าล่ะ ก็คือได้ยินข่าวเนาะว่าโควิดมันกลายพันธุ์ เฮ็ดให้แพร่เร็วประมาณ 70% ติดเร็วกว่ากันจั่งซี้นะ ตอนนี้ก็เอาบ่อยู่ว่าง่าย ตอนนี้ก็รู้สึกจั่งใดก็คือคัดจมูก แม่บ้านรู้สึกคัดจมูกนะคะ เป็นตันดัง ว่าง่าย คัดจมูก แล้วก็ปวดแขน ปวดหม่องนี้ ก็บ่ได้ปวดมากดอก แต่ว่าแม่บ้านก็กินยาพารานะคะ ก็บ่อยากให้เจ้าของ บ่มักให้เจ้าของป่วยว่าซั่นเถาะ กินยาพารา ก็มาบอกข่าวดีนะคะ ว่าแม่บ้านได้ฉีดยาแล้วรอบเข็มแรกนะคะ เข็มแรกมื้อนี้ รออีก 21 มื้อ 28 มื้อ รอเข็มที่สองนะคะ ก็ complete เขาก็บอกว่า you will have the best protection after two dose ก็สำหรับคันฉีดเข็มที่สองแล้วก็ protection ก็อันนี้นะ ก็คือตามข่าวที่เขาบอกว่า ก็โอเคนะคะ ก็ <laughs> เพราะว่าแม่บ้านก็คิดยากอยู่ว่า เอ๊ะ จั่งใดสิได้ไปฉีด เป็นหยัง ยามใดสิไปฉีด เพราะว่าแม่บ้านบ่ได้เป็นพนักงานอยู่ใน trust เขา อยู่ในอันนี้ แต่ว่าเป็นของพนักงานของโรงพยาบาลอยู่ แต่ว่ามันสิมีแบบ ซุมหนึ่งเขาสิได้ไปก่อน ซุมหนึ่งสิไปหลัง จั่งซั้นจั่งซี้นะ priority คือความอันใดสิไปก่อนไปหลังจั่งซี้นะ มื้อเช้านี่ก็มีคนแก่นะคะ ก็มาเข้าคิว ก็มาเข้าคิวคือกัน คนแก่ แม่บ้านเห็นอยู่ในตารางเขาเปิดจันทร์ถึงศุกร์เลยจั่งซี้นะ โอ้ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย 7 days per week จั่งซี้นะ เปิด 7 มื้อก็โอเคนะคะ <laughs> แฮปปี้แล้ว อ้าว ก็หวังว่าเพื่อนๆ ก็สิโอเคนะคะ รักษาสุขภาพเจ้าของนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากาก แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ แม่บ้านเฮ็ดงาน แม่บ้านก็ใส่หน้ากาก บ่ได้ถอดจักเทื่อ แฮ่งอากาศมันหนาว เฮาหายใจออก มันแฮ่งเป็น moist เป็นหยังอยู่หน้านี่ หน้าเป็นตุ่มนะคะ แม่บ้านหน้าเป็นตุ่ม เป็นนั่นเป็นนี่ เพราะว่ามันร้อน มันร้อนนะคะ อากาศมันร้อน มันนี่ แต่ว่าก็ใส่ แม่บ้านก็ป้องกันเจ้าของเต็มที่ พนักงานก็ติดก็มีนะคะ พนักงานก็ยังก็ติดก็มี ก็ได้ off from work จั่งซั้นจั่งซี้ อยู่ Exeter ก็ off เป็นพัน เพราะว่าคนป่วย พนักงานติดนะคะ อยู่โรงพยาบาลก็ติด แม่บ้านก็ touch wood ก็ finger cross เจ้าของ คริสต์มาสหว่างหั้นแม่บ้านก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะคะ ก็เพิ่งกลับไปนี่ล่ะ เพิ่งกลับไปเมื่อคืนนี้ ก็ได้ฉีดยาก็ดีใจนะคะ ก็รู้สึกปลอดภัยมาแหน่น้อยหนึ่งแล้ว อย่างน้อยๆ ก็เฮาก็มีอะไรที่ protect เจ้าของจักหน่อยนะคะ ก็เพราะว่าเฮาตามที่แม่บ้านเฮ็ดงาน เพราะว่าไปเฮ็ดงานที่เขาส่งคนป่วยมา บ่รู้เลยว่าเขาติด เขาก็ swab อยู่ แต่ลางเทื่อผล swab ผลที่ว่าเฮ็ดโควิด test มันก็บ่ขึ้น มันก็บ่ออกมาเร็ว เขาก็ต้องส่งคนป่วยขึ้นมาก่อน พอฮู้ว่าเป็นก็ค่อยได้ย้ายไปหม่องใหม่อีกจั่งซี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขสู่ผู้สู่คนนะคะ แม่บ้านมาเว้าสู่ฟังเป็นจั่งใดก็ค่อยมาติดตามกันใหม่เนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ รักษาสุขภาพสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ